สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชอบพการเนียมศิลป์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเรียงความเรื่องเกี่ยวกับโลกส่วนตัวนะลูก ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในระดับชั้นม.4 ของเรานะคะ อยู่ในเล่มสีม่วงนั่นเองนักเรียนไปหยิบมาเปิดดูก็ได้นะคะลูกอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยว่า ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยคำว่าเรียงความกับความเรียงมีลักษณะต่างกันอย่างไรนะคะ เรียงความคืออะไร มันคือการนำข้อความมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันลูกในลักษณะของร้อยแก้วตามความรู้ความคิดและที่สำคัญต้องตรงกับหัวข้อที่เรากำหนดด้วย ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเรียงความคือการนำข้อความมาเขียนลูกให้เป็นเรื่องราวในลักษณะของร้อยแก้วตามความรู้ความคิดของเราให้ตรงกับหัวข้อที่เรากำหนด ส่วนความเรียงล่ะ ความเรียงก็คือการเรียบเรียงร้อยแก้วค่ะ เพื่ออธิบายตามข้อเท็จจริง ให้ความรู้หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่นำมาอธิบาย ให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจแจ่มแจ้งนั่นเอง นี่ก็คือข้อแตกต่างของคำว่าเรียงความกับความเรียงนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ วิธีการขั้นพื้นฐานในการเขียนเรียงความ ในหนังสือเนี่ยเขาจะให้วิธีการขั้นพื้นฐานเอาไว้ 6 ข้อ เป็นเหมือนเทคนิคทริคในการแนะนำ6 ข้อว่าเวลาที่เราจะเขียนเรียงความเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างลูกอ่ะมาดูขั้นที่1นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาเวลาว่างค่ะ นึกถึงเรื่องในอดีต เวลาว่างขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคน ให้ทำให้ความรู้สึกนั้นนะคะพอใจ เช่น สมมุติว่าบางคนว่างช่วงเวลาตอนเช้าตื่นมารู้สึกว่าฉันว่างแล้ว นักเรียนก็อาจจะเขียนเรื่องตอนนั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะสะดวกว่างตอนเย็น เหมือนที่เขาบอกเอาไว้ว่า ความว่างอะค่ะหรือเวลาว่างอะลูกขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนอยู่ที่ความพอใจ อันนี้คือขั้นแรกนักเรียนต้องหาเวลาว่างก่อนนะคะ2ลูกเขาบอกว่าสถานที่ที่ใช้ความคิดควรเป็นมุมสงบบรรยากาศเอื้ออำนวย อันนี้เขาก็มองในมุมของคนส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสถานที่ในการที่เราใช้ความคิดเนี่ยต้องเป็นมุมที่สงบเพราะความคิดเราจะแล่นนะความคิดเราจะไปได้เยอะเขียนได้เยอะ แต่บางคน อาจจะฟังเพลงแล้วคิดออกเยอะก็ไม่ผิดนะคะ แต่ในหนังสือเขาจะให้ไว้ลักษณะของคนส่วนใหญ่ว่าเวลาที่เราจะใช้ความคิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นที่ที่สงบบรรยากาศก็เอื้ออำนวยต่อความคิดของเราด้วยนะลูก ข้อที่3หรือขั้นที่3ลูกเขาบอกว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้ใกล้ตัวเสมอ เพื่ออะไรเพื่อที่เราพร้อมที่จะเขียนเมื่อเวลาเราเนี่ยนึกสิ่งที่เราเนี่ย จะเขียนขึ้นมาออก พร้อมที่จะเขียนสิ่งที่นึกขึ้นได้นะถ้าพูดง่ายๆ สมมติว่าในลักษณะตอนนั้นหนูนึกขึ้นได้หนูก็มีอุปกรณ์ที่จะเอาไว้จดบันทึก ในปัจจุบันนี้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินสอปากกา นักเรียนมี iPad นักเรียนก็สามารถ พกติดตัวแล้วก็สามารถโน้ตได้เลยนะคะมันก็สะดวกขึ้นหรือมือถือของเราก็ได้ลูกเตรียมอุปกรณ์เอาไว้เวลาหนูไปไหนหรือไปเที่ยวหรือไปในที่ที่เราว่างหรือไปแล้วเราสมองมันโลดแล่นถ้าพูดง่ายๆนักเรียนก็สามารถจดโน้ตเอาไว้ได้นะคะประมาณนี้นะลูกต่อไปขั้นที่4ลูกเขาบอกว่าทุกความคิดนั้นมีค่านักเรียนต้องบันทึกและเก็บรักษาไว้ให้ดีเห็นไหมคะมันเชื่อมโยงกับขั้นที่3ถ้าพูดง่ายๆเลยลูกขั้น3เขาบอกว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้ใกล้ตัวพร้อมที่จะเขียนสิ่งที่นึกขึ้นได้ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าในเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ iPad โทรศัพท์ก็สามารถใช้ได้เป็นอุปกรณ์ใช่ไหมลูกดังนั้นเมื่อเรานึกขึ้นได้แล้วเรามีอุปกรณ์แล้วนักเรียนจะต้องบันทึกค่ะเพราะทุกความคิดของหนูนั้นมีค่าเหมือนนักแต่งเพลงอะลูกอันนี้ครูยกตัวอย่างเนาะเวลาเขาแต่งเพลงเขานึกประโยคเดียวขึ้นมาได้ปุ๊บ เขาสามารถเขียนเพลงได้ทั้งเพลงเพราะแค่คำประโยคเดียวหรือวลีเดียวแล้วเพลงก็ดังขึ้นได้ดังนั้นหนังสือเขาถึงบอกเอาไว้ว่าทุกความคิดของหนูอะลูกมันมีค่านักเรียนต้องบันทึกและเก็บรักษาเอาไว้เพื่อเวลาเราเอามาเขียนเราสามารถขยายความได้มากขึ้นนะคะ อ่ะต่อไปขั้นที่5ลูก เรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวโดยพิจารณาว่าข้อคิดใดนั้นสำคัญที่สุดอันนี้ก็คือขั้นที่5นะคะส่วนขั้นสุดท้ายที่ในหนังสือเขาบอกก็คือเมื่อนักเรียนเนี่ยเขียนเป็นเรื่องราวแล้วมีความยาวที่เหมาะสมแล้วนักเรียนเนี่ยอาจจะอ่านทบทวนนะคะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกหรือส่วนที่มันไม่สำคัญออกก็ได้และเติมส่วนที่เหมาะสมลงไป เขียนสรุปขมวดปมในส่วนของสรุปอะค่ะเขียนขมวดปมความคิดเติมความนำที่เร้าใจอันนี้ขั้นที่6ก็เหมือนเป็นการเมื่อเราเขียนเรียบเรียงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนต้องมีการอ่านทบทวนถ้าพูดง่ายๆลูกตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไปแล้วก็เติมส่วนที่มันเหมาะสมหรือสำคัญเข้าไปนั่นเองเป็นการเหมือน ทบทวนแล้วก็ใส่สิ่งที่มันดีที่สุด perfect ที่สุดลงไปในการเขียนแล้วก็เขียนสรุปขมวดปมความสำคัญเติมความนำที่มันเร้าใจใส่อะไรที่มันดีที่สุดลงไปเรื่องเราก็จะ perfect หรือสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองอันนี้ก็เป็นวิธีการขั้นพื้นฐานในการเขียนเรียงความทั้งหมด6ขั้นที่ในหนังสือเนี่ยเขาได้ให้ไว้นะลูกอ่ะทีนี้หนูมาดูอันนี้กันนะคะเครื่องหมายอันนี้ลูกบางคนอาจจะเรียกว่าจุดสองจุด นักเรียนก็จะพูดกันในลักษณะแบบนี้เนาะทำไมครูถึงเอามาให้เราได้รู้เพราะเดี๋ยวมันจะมีส่วนสำคัญนะคะเกี่ยวกับหัวข้อของเรียงความนั่นเอง เราลองมาคิดในใจกันว่าไอ้จุดสองจุดที่หนูพูดกันติดปากเนี่ยลูกเราเรียกว่าอะไรในภาษาไทยระหว่าง1ทวิภพกับ2ทวิภาคนักเรียนเรียกว่าอะไรคะอ่ะลองครูจะนับ1ถึง3ในใจเนาะแล้วเราลองตอบกันดูนะคะ1 2 3เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายทวิภาคลูกนะเครื่องหมายทวิภาคมีส่วนสำคัญในการเขียนเรียงความอย่างไรก็คือมีเอาไว้ในการตั้งชื่อลูกซึ่งเรียงความเนี่ยสามารถนะคะอาจจะมีชื่อหลักและชื่อรองก็ได้ ไอ้เครื่องหมายทวิภาคตรงนี้แหละลูกนะคะ เอาไว้คั่นชื่อหลักกับชื่อรอง ถ้าพูดง่ายๆนะ เช่นครูยกตัวอย่าง การลงแขกเป็นชื่อเรื่องหลัก แล้วก็คั่นด้วยทวิภาค ข้างหลังเนี่ยจะเป็นชื่อเรื่องรอง ก็คือประเพณีที่กำลังเลือนหาย ดังนั้นการตั้งชื่อเรียงความสามารถมีชื่อเรื่องหลักและชื่อเรื่องรองก็ได้ หรือจะมีแค่ชื่อเรื่องหลักอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ก็ให้นักเรียนเอาไว้เป็นความรอบรู้ โดยที่ถ้านักเรียนจะมีชื่อเรื่องรอง นักเรียนก็คั่นด้วยเครื่องหมายทวิภาคเมื่อกี้ที่ครูได้บอกไปนะลูก ทีนี้ เรามาดูการตั้งชื่อเรียงความว่าลำดับการตั้งเราจะตั้งอย่างไร เขาบอกว่าการตั้งชื่อเรียงความเนี่ยอาจจะตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ก่อนก็ได้ เห็นไหมคะ บางคนอาจจะตั้งชื่อเรื่องไว้เป็นแนวก่อน ลำดับแรก หรือบางคนอาจจะไม่ใช่วิธีนั้น คิดขึ้นระหว่างเขียนก็ได้ บางคนอาจจะเขียนเรื่องราวไปแล้วนะคะ สักครึ่งเรื่องแล้วคิดขึ้นมาได้ ก็ตั้งชื่อตอนนั้นก็ได้ค่ะ หรือบางคนค่ะ คิดหลังเขียนจบเรื่องก็ได้ บางคนเขียนเรื่องราวจบแล้ว แล้วก็เคยตั้งชื่อเรื่องก็ได้ แต่นักเรียนจำไว้ให้ดีเลยนะลูก ว่าการตั้งชื่อเรื่องอาจจะตั้งก่อน ตั้งระหว่างเขียนหรือเขียนจบแล้วตั้ง ชื่อเรื่องของนักเรียนต้องกระชับน่าสนใจ และที่สำคัญชื่อเรื่องต้องสื่อความหมายตรงกับเรื่องที่เขียน นี่คือเป็นตัวสำคัญเลยของการตั้งชื่อเรื่องนะ ก็ฝากนักเรียนเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับม.4 นะลูก อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างการตั้งชื่อเรื่องเรียงความ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะอ่ะดูนะลูก จริงหรือรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เห็นไหมคะ งานของพี่บุษบา นึกถึงแม่ เสือนอกป่าสร้างไทยด้วยวัฒนธรรม นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในการตั้งชื่อเรื่องนะลูกนะอ่ะทีนี้ มาดูต่อลูก ขั้นตอนการเขียนเรียงความ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการที่สำคัญและในการที่หนูจะลงมือเขียนจริงๆ เป็นขั้นตอนทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะ เวลาที่เราลงมือเขียนเราอาจจะใช้เทคนิคนี้ในการเขียนก็ได้นะคะ 1เขาบอกว่านักเรียนต้องเลือกเรื่องให้ได้ก่อนค่ะ ว่าหนูจะเขียนเรียงความเรื่องอะไร จากนั้นเมื่อนักเรียนเลือกเรื่องได้แล้ว นักเรียนต้องมีการกำหนดขอบเขตกำหนดจุดมุ่งหมายลูกว่าเรื่องที่เราเลือกได้แล้วเนี่ยเรามีขอบเขตมีจุดมุ่งหมายที่จะเขียนเนี่ยในลักษณะแบบไหน 3 เมื่อได้แล้วนักเรียนต้องไปแสวงหา ข้อมูลและรวบรวมข้อมูลลูก การหาข้อมูลจะทำให้นักเรียนเขียนงานออกมาได้ดีมาก สมมุติครูให้หนูเนี่ยไปเขียนเลือกเรื่องมาแล้วได้เรื่องของยาเสพติด นักเรียนจะนั่งเทียนเขียนเองไม่ได้ลูก นักเรียนต้องไปหาข้อมูลก่อน ซึ่งข้อมูลนั้นหนูสามารถหาจากหนังสือหาอินเทอร์เน็ตหาจากผู้รู้ก็ได้ ถ้าเรามีข้อมูล support มากที่สุด เราจะเขียนเรียงความออกมาได้ดี ดังนั้นข้อมูลเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ จากนั้นเมื่อหนูได้ข้อมูลแล้ว หนูต้องเอามาวางโครงเรื่องลูกในขั้นที่4การวางโครงเรื่องจะทำให้หนูเขียนเรียงความง่ายขึ้น อย่างเช่นย่อหน้าแรกเนี่ยค่ะหนูจะวางโครงเรื่องในลักษณะแบบไหนของการเขียนงานนั้นหนูต้องมีการวางทีละย่อหน้าเพื่อให้งานของเราออกมาดีและแต่ละย่อหน้าจะมีใจความสำคัญปรากฏอยู่นักเรียนอย่าลืมนะลูกเวลาหนูเขียนเรียงความนักเรียนต้องมีหลายย่อหน้าถูกไหมคะดังนั้นในแต่ละย่อหน้าต้องมีใจความสำคัญปรากฏอยู่การวางโครงเรื่องจะทำให้งานเขียนของหนูไม่วนไปวนมาสิ่งสำคัญเลยก็คือหาข้อมูลวางโครงเรื่องนะคะจากนั้นเมื่อวางโครงเรื่องได้แล้วนักเรียนต้องเรียบเรียงเรื่องค่ะพอเรียบเรียงเสร็จนักเรียนต้องตรวจทานและแก้ไขตรงนี้เป็นขั้นตอน6ขั้นตอนง่ายๆเวลาที่เราจะลงมือเขียนเรียงความนะลูกทีนี้ เวลาที่นักเรียนจะเขียนเรียงความมาลูก3คำนี้นักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนะลักษณะของเรียงความที่ดีต้องมี3คำนี้1ต้องมีเอกภาพลูก2มีสัมพันธภาพและ3มีสารัตภาพมีเอกภาพคืออะไรเอกแปลว่าหนึ่งอยู่แล้วก็ต้องมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเรื่องเราอะตลอดทั้งเรื่องมีใจความและมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพียงอย่างเดียวเวลาเราเขียนต้องมีเอกภาพนะคะ2ต้องมีสัมพันธภาพ จะเรียงความของเราต้องมีความเชื่อมโยงข้อความต่างๆจะต้องดำเนินไปตามลำดับต่อเนื่องเนื้อความต้องชัดเจนไม่คลุมเครือสัมพันธภาพในที่นี้แต่ละย่อหน้าของเรียงความมาลูกต้องมีความสัมพันธ์กัน แม้แต่ประโยคเชื่อมประโยคก็ต้องสัมพันธ์กันนะคะมันต้องมีความเชื่อมโยงกันข้อความต่างๆจะต้องมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันย่อหน้า1มาย่อหน้า2ดังนั้นเวลาเขียนมีเอกภาพมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วต้องมีสัมพันธภาพด้วยนะลูกและ3ต้องมีสารัตภาพสารัตภาพคือต้องมีเนื้อหาสาระที่สมบูรณ์ตลอดทั้งเรื่อง และแต่ละย่อหน้าต้องมีใจความสำคัญที่ชัดเจนเห็นไหมคะครูบอกแล้วดังนั้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้การวางโครงเรื่องเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราจะรู้ว่าแต่ละย่อหน้านักเรียนจะเขียนเกี่ยวกับอะไรมันจะไม่วนไปวนมาและในแต่ละย่อหน้าจะมีใจความสำคัญอยู่ด้วยมันก็จะเป็นเข้าในลักษณะของการเขียนเรียงความที่ดีเลยลูกและนักเรียนต้องจำให้แม่นอีกหนึ่งรอบนะคะการเขียนเรียงความที่ดีจะต้องมี3คำนี้1เอกภาพสัมพันธภาพและสารัตภาพลูก อ่ะทีนี้มาดูต่อ ครูจะให้หนูดูส่วนประกอบของเรียงความลูกจริงๆนักเรียนน่าจะพอรู้กันบ้างแล้วเนาะพอเราอยู่ม.ปลายแล้วแต่เรามาทบทวนกันนะคะ 1เขาบอกว่าเป็นส่วนของคำนำจะอยู่ย่อหน้าแรกเสมอค่ะ ต่อมาย่อหน้าที่2จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1ย่อหน้าก็ได้ ก็จะเป็นย่อหน้าที่3ย่อหน้าที่4ใช่ไหมลูก และสุดท้ายจะอยู่ย่อหน้าสุดท้ายเสมอ เราเรียกว่าย่อหน้าสรุปนั่นเอง ดังนั้นเรียงความก็จะมี3ส่วนหรือองค์ประกอบของเรียงความก็จะมี3องค์ประกอบได้แก่คำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุป ในส่วนของเนื้อเรื่องสามารถมีมากกว่า1ย่อหน้าได้นะจำง่ายๆแบบนี้ลูกทีนี้มาดูกันคำจำกัดความเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูดีเทลแต่ละอันว่าคำนำเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงแล้วก็สรุปเป็นยังไงนะคะเรามาดูคำนำก่อนลูกเขาบอกว่าคำนำเนี่ย เป็นตัวที่แสดงประเด็นหลักหรือจุดประสงค์ของเรื่องเป็นการเร้าความสนใจอยากอ่านเรื่องจนจบนะเขาว่าแบบนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดเพราะเป็นส่วนที่ต้องแสดงความรู้ความคิดให้ผู้อ่านทราบตามโครงเรื่องที่เราวางไว้ลูกและสุดท้ายสรุปเป็นส่วนที่บอกผู้อ่านว่าเรื่องราวที่เสนอมานั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว นี่คือ3ส่วนของเรียงความที่เป็นคำจำกัดความที่เราได้บอกกันไปทีนี้เรามาดูทีละอันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างและเวลาเราเขียนคำนำจะมีวิธีการแนวคิดในการเขียนอย่างไรลูกทีนี้มาดูกันค่ะอันแรกคำนำเป็นองค์ประกอบแรกเลยเขาบอกว่าคำนำเนี่ยเป็นการเกริ่นเรื่องลูกคือยังไงบ้างนำผู้อ่านเข้าสู่เนื้อเรื่องทันทีเวลาเราเขียนคำนำนะชี้ให้เห็นแนวทางของเรื่องทั้งหมดพูดง่ายๆก็คือเมื่ออ่านคำนำก็พอทราบว่าสาระสำคัญของเรื่องจะดำเนินแนวทางไปในทำนองใดลูกพูดง่ายๆนะ3คำนำเนี่ยจะต้องเร้าใจให้ติดตามอยากอ่านเนื้อเรื่องต่อไปถ้าพูดง่ายๆ4คำนำเนี่ยต้องไม่กล่าวถึงสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะและข้อสุดท้ายลูกเขาบอกว่าคำนำเนี่ยมีความยาวน้อยกว่าย่อหน้าทั่วไปพูดง่ายๆก็คือคำนำเนี่ยจะสั้นกว่าย่อหน้าเนื้อเรื่องคำนำกับสรุปจะมีความยาวพอๆกันเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีความยาวมากที่สุดแล้วลูกนะ เอาง่ายๆเลยคำนำเนี่ย นำผู้อ่านเข้าสู่เนื้อเรื่องทันทีและต้องเร้าใจให้ผู้อ่านอยากอ่านเนื้อเรื่องของเราต่อ ทีนี้ เวลาเราเขียนคำนำเราจะมีวิธีการในการเขียนได้อย่างไรบ้าง 1นักเรียนอาจจะตั้งคำถามก็ได้ค่ะเวลาขึ้นคำนำ 2หนูอาจจะยกข้อความมาก็ได้ลูก 3อาจจะยกคำพูดก็ได้ค่ะ และ4อาจจะยกสุภาษิตก็ได้หรือคำนำบางคำนำอาจจะให้นิยามก็ได้ค่ะมันมีกลวิธีหรือเทคนิคในการเขียนแตกต่างกันไปอยู่ที่ความชอบความถนัดในการขึ้นคำนำแต่จำเอาไว้เลยว่าคำนำจะต้องดึงดูดความสนใจ เร้าใจให้ผู้อ่านอยากอ่านเนื้อเรื่องของเรานั่นเองนะลูกอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของคำนำนะคะ ต่อไปองค์ประกอบที่2องค์ประกอบนี้ก็คือเนื้อเรื่องเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าพูดง่ายๆเลยลูก ประกอบด้วยเนื้อหาสาระข้อเท็จจริง ความคิดความรู้ความคิดเห็นที่เป็นเหตุผล เอามาประกอบเขียนเป็นเนื้อเรื่อง และเนื้อเรื่องเป็นส่วนที่มีมากกว่า1ย่อหน้าได้ เป็นส่วนที่ยาวที่สุด นักเรียนต้องแสดงข้อเท็จจริงออกมา เวลาเราเขียนเหตุผลก็ได้ค่ะ ความรู้ก็ได้ ความคิดก็ได้ และที่สำคัญลูก เนื้อเรื่องที่เราเขียนเนี่ยต้องสัมพันธ์กับคำนำและสรุป สามารถมีหลายย่อหน้าได้เหมือนเมื่อกี้ที่ครูได้บอกหนูไปนะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของสรุปลูก สรุปจะอยู่ย่อหน้าสุดท้ายเสมอ จำแบบนี้นะคะ เป็นข้อความปิดเรื่อง คือพออ่านสรุปจบแล้วผู้อ่านจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นจบจริงๆ ไม่อาจต่อไปได้อีก พูดง่ายๆอ่ะสรุปของเรียงความมันเหมือนเป็นกุญแจไขความกระจ่างทั้งหมดให้แจ่มแจ้ง มันจะไม่เหมือนเรื่องสั้นที่เราอ่านแล้วคิดต่อ ต้องไปคิดต่อ จบแบบหักมุม จบแบบต้องคิดต่อ เรียงความไม่ใช่แบบนั้นนะลูก เวลาหนูเขียนเรียงความต้องรู้ว่าเรื่องนั้นจบจริงๆ มันเป็นเหมือนกุญแจไขความกระจ่างทำให้ผู้อ่านรู้ว่ามันจบนะ จบแล้วต้องแจ่มแจ้งจำเลยนะคะ 3 ก่อให้เกิดข้อคิดประการสำคัญอย่างหนึ่งอย่างใดแก่ผู้อ่านโดยมากเนี่ยเวลาเราสรุปเราอาจจะสรุปมักจบด้วยสุภาษิตคำคมหรือคำประพันธ์ก็ได้ลูกนะแล้วแต่นะคะ ต่อมา เขาบอกว่าสรุปไม่ใช่ใจความสำคัญของเนื้อเรื่องขอโทษนะลูกตรงนี้ข้อ4นะคะ ไม่เป็นไรลูก ตรงนี้ข้อ5ครูพิมพ์ผิดนะคะ ข้อ4สรุปไม่ใช่ใจความสำคัญของเนื้อเรื่องทำไมเขาถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าสรุปมันคือการปิดให้กินใจใจความสำคัญเนี่ยมันอยู่ในโซนของเรื่องราวทั้งหมดหรือในส่วนของเนื้อเรื่องไปแล้วที่มันต้องมีแต่ละย่อหน้าดังนั้นเหมือนที่ครูบอกว่าสรุปคือส่วนที่ทำให้อ่านแล้วรู้สึกจบจริงๆอาจจะเป็นข้อคิดก็ได้ประการสำคัญที่ทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วได้ความคิดได้ข้อคิดได้สิ่งสำคัญออกมาลูกอาจจะจบด้วยสุภาษิตก็ได้คำคมก็ได้บทประพันธ์ก็ได้เหมือนเมื่อกี้ที่ครูกล่าวใช่ไหมคะและข้อสุดท้ายสรุปมีความยาวไล่เลี่ยกับคำนำเหมือนที่ครูเกริ่นไปเมื่อกี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะว่าในส่วนของคำนำกับสรุปมักมีความยาวที่เท่ากันเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความยาวมากที่สุดลูกนะ ทีนี้ เวลาสรุปนักเรียนต้องสรุปสาระสำคัญของตัวเรื่องเนาะเราย้ำกันอีกรอบย้ำส่วนสำคัญที่สุดของตัวเรื่องเวลาหนูสรุปหนูอาจจะเลือกสุภาษิตคำคมหรือคำกล่าวที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุนในการสรุปก็ได้ฝากข้อคิดไว้ให้พิจารณาหรือนำไปปฏิบัติ การสรุปเนี่ยทำได้หลากหลายลูก เอาสุภาษิตมาสรุปก็ได้คำคมก็ได้ บทประพันธ์ก็ได้นะคะ ในการมาสรุป นักเรียนก็ควรเลือกให้เหมาะสม สมมติถ้าคำนำหนูใช้บทประพันธ์แล้ว ในส่วนสรุปก็อาจจะ ใช้เทคนิคอื่นก็ได้ หรือคำนำเราไม่ได้ใช้ บทประพันธ์คำนำเราใช้การตั้งคำถาม สมมุติเนาะ ในส่วนสรุปหนูอาจจะปิดจบตอบคำถามด้วยบทประพันธ์ก็ได้ มันแล้วแต่เทคนิคการเขียนของแต่ละคนค่ะ เราก็อ่านทบทวนแล้วก็ทำให้เรื่องมันออกมาดีที่สุดนะลูกพูดง่าย ๆนะคะ และอย่าลืมว่าจะต้องมีเอกภาพ สัมพันธภาพ และสารัตภาพ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของสรุปก็คือ เวลาหนูเขียนสรุปออกมาลูกนอกจากจะต้องเป็นการจบแล้วจบเลยเป็นเหมือนกุญแจไขความกระจ่างแล้ว ต้องสัมพันธ์กับคำนำและเนื้อเรื่องด้วยนะคะอ่ะอันนี้ครูก็ฝากไว้ ถ้าพูดง่ายๆ สรุปง่ายๆเลยการเขียนเรียงความเนี่ย มี3องค์ประกอบได้แก่คำนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปใช่ไหมลูกคำนำเนี่ยจะมีความยาว พอๆกับสรุปนะคะคำนำต้องเร้าใจผู้อ่าน น่าสนใจอยากให้ผู้อ่านอ่านเรื่องของเราต่อคำนำเนี่ยมีเทคนิคการเขียนได้หลายแบบเป็นนิยามก็ได้ลูก เป็นคำถามก็ได้ ยกบทประพันธ์ก็ได้ ยกคำพูดคำกล่าวก็ได้นะคะ ส่วนเนื้อเรื่องเป็นส่วนที่สำคัญจะต้องบอกความรู้ความคิดข้อคิดเห็น ยกเหตุผลมาประกอบ เป็นส่วนที่ยาวที่สุดมีมากกว่า1ย่อหน้าได้ เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ และ3สรุปลูกจะอยู่ย่อหน้าสุดท้ายเสมอ มีความยาวไล่เลี่ยกับคำนำสรุปต้องจบแล้วจบเลยพูดง่ายๆนะเป็นเหมือนกุญแจไขความกระจ่าง สรุปอาจจะสรุปด้วยสุภาษิต ก็ได้คำคมก็ได้บทประพันธ์ก็ได้แล้วแต่เทคนิคนะคะ และอีกอย่างที่ครูจะเน้นคือ เวลาหนูเขียนงานออกมาแล้ว หนูต้องมีการตรวจทานทบทวน ดูแม้แต่คำผิดการสะกดคำนะลูก การจัดหน้ากระดาษต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่เวลาเราเขียนงานออกมานะคะลูก และอย่าลืมเวลาเขียนต้องมีเอกภาพ สัมพันธภาพ และสารัตภาพ 3คำนี้เวลาเขียนเรียงความของหนูจะออกมาดีมากนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเรียงความเกี่ยวกับโลกส่วนตัวในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนนะลูก มีข้อสงสัยใดๆ ก็สอบถามไปที่ครูผู้สอนประจำห้องของนักเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก